สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมแหลม ราษฎรวอนแฟนนะครับ เราจะไปด้วยกันในหัวข้อที่บอกกับพี่น้องไปนะครับ เรายังอยู่ใน What the Bible Say นะครับ พระคริสตธรรมคัมภีร์พูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับ Managing Stress เรียกว่าความเครียดความกดดันต่างๆนะครับ เราก็จะค่อยๆไปนะครับ ให้ได้เห็นภาพรวมไปพร้อมๆกันนะครับ สิ่งที่อยากจะ <coughs> ให้เราเข้าใจมากขึ้นแต่อยู่บนพื้นฐานของพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับ วันนี้เราจะไปในพลังแห่งอารมณ์ที่เรียกว่ารู้สึกสดชื่นแจ่มใส The power of a cheerful disposition เริ่มต้นด้วยรอยยิ้ม ยิ้ม ยิ้มก่อนฟัง ยิ้มก่อนเชียร์ ยิ้มก่อนแชร์ ยิ้มก่อนที่เราจะเสวนาพาทีกันนะครับ ผมก็เป็นคนเรียกว่าไอ้เสือยิ้มยากนะครับ ผมเป็นคนยิ้มยากพอสมควรอยู่นะครับ <coughs> วันนี้ที่เราจะไปด้วยกันนะครับก็เป็นบนพื้นฐานพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับ เรื่องที่เราพูดถึงนี้มีพลังอย่างยิ่งกับการใช้ชีวิตของเรานั้นคือพลังที่อารมณ์สดชื่นแจ่มใสอารมณ์เบิกบานสำราญใจนะครับ เพราะฉะนั้นความชื่นชมยินดีเนี่ยไม่ใช่เพียงความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเองได้ แต่คือการตัดสินใจ และเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราเพื่อรับมือกับโลกใบนี้ ที่เต็มไปด้วยความเครียดนะครับ เป็นอาวุธที่พระเจ้ามอบให้เราเผชิญกับโลกใบนี้ พี่น้องครับรากฐานของความร่าเริงแจ่มใสเนี่ยพระคริสตธรรมคัมภีร์กล่าวไว้อย่างไรนะครับ ในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสิบห้าฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยว่าสำหรับคนที่ใจเป็นทุกข์ทั้งวันก็มีแต่ความลำบากสำหรับคนที่มีใจร่าเริงก็เหมือนมีงานเลี้ยงต่อเนื่องกันนะครับ ให้อารมณ์ชื่นบานให้อารมณ์แจ่มใส นะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่ เราจะมีความชื่นชมยินดีอยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นการได้กำไรแล้วนะครับเพราะทุกวัน คือความ คือการเฉลิมฉลอง ความร่าเริงจิตใจเบิกบานเป็นยา วิเศษที่ช่วยต้าน ความเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะ ต้องมีจิตใจที่ร่าเริงยินดีในแต่ละวัน เราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อ นะครับ เราจะ รับในพระสัญญาของพระเจ้า เรามีเหตุผลทุกอย่างที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี เราร้องเพลงบ่อยๆจงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์จงชื่นชมยินดี เพราะฉะนั้นพระเจ้าประทานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ให้กับเราเปี่ยมด้วยความสุขให้กับเรา แต่หลายครั้งน่าเศร้าที่สุด กับการเป็นคริสเตียนที่ยังแบกทุกข์แบกโลกซึมเศร้าไปวันๆทั้งๆที่เราได้รับพระคุณของพระเจ้ามาอย่างมากมายแล้ว เราได้รับ ความรักอย่างมากจากพระองค์อันนี้ควรจะทำให้เรา ชื่นชมยินดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผลตอบแทนอันล้ำค่า reward of cheerfulness หรือผลตอบแทนอันล้ำค่าของความร่าเริงของความชื่นชมยินดี คือผลผลิตจากการที่เรารู้จักกับพระเยซูคริสต์ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งฟังช้าๆชัวร์ๆชัดๆความร่าเริงยินดีคือผลผลิตคือสิ่งที่เราได้รับจากการ รู้จัก พระเยซูคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แขวนความชื่นชมยินดีไว้กับสถานการณ์ ไว้กับเหตุผลรอบกายรอบตัวแต่เรายังชื่นชมยินดีได้ เพราะฉะนั้นในชีวิตคริสเตียนเราควรจะกระฉับกระเฉงก้าวเดินตื่นเต้นในหัวใจ และมองโลกในแง่ดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเรามองโลกในแง่ดีเป็นผลจากการที่เรารู้จักพระเยซูคริสต์ บาบาร่าจอห์นสันกล่าวว่าการหว่านความสุขย่อมจะเก็บเกี่ยวความสุข การหว่านความสุขย่อมจะได้เก็บเกี่ยวความสุข ง่ายๆเลยนะครับใครหว่านอะไรไปก็จะได้สิ่งนั้น คำพูดหนึ่งนะครับที่ บาบาร่ากล่าว เมื่อเรานำแสงแดดไปสู่ชีวิตของผู้อื่น เราเองก็ได้รับความอบอุ่น เมื่อเรานำความสุขเล็กน้อยออกมา ให้ออกมาจากชีวิตของเรา นะครับและหลังจากนั้นเองเขาบอกว่ามันก็จะ กลับมาหาตัวเราเองด้วยเช่นกัน บ้านเราก็บอกใจเขาใจเราให้ไป ก็ได้รับหวานและท่านก็จะได้เก็บเกี่ยว นี่ง่ายๆเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีจุดโฟกัสที่ถูกต้องดังที่กอเรียเกเทอร์กล่าวว่าไม่ว่าจะวิ่งจะเดิน ขับรถหรือบินเดินทาง อย่าให้เราละเลยเหตุผล หรือพลาดที่จะมอง ถ้าเราเดินทางขับรถ ไปไหนมาไหนอย่าละเลย หรือพลาดโอกาสที่จะมองเห็นสายรุ้งบนเส้นทางนั้น นี่คือสายตาโฟกัสอยู่ที่ความชื่นชมยินดี การมีสันติสุขในพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ประทานให้ เราจะ ปฏิบัติอย่างไรกับชีวิตที่ร่าเริงแจ่มใส นะครับ สิ่งแรกเลยจำไว้เสมอว่า ขจัดสิ่งที่อยู่ร่วมกันไม่ได้ ความเครียดกับความร่าเริงแจ่มใส จะอยู่ในหัวใจดวงเดียวกันได้อย่างไร ใช่ไหมครับ ความเครียดกับความร่าเริงแจ่มใสจะอยู่ในหัวใจ ดวงเดียวกันได้อย่างไร มีข้อคิดและเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับจากคนทำโดนัท ถ้าคุณมองไม่เห็นความสุขและอารมณ์ขันในชีวิตประจำวันแสดงว่าคุณไม่ได้ให้ความสนใจกับ สิ่งสำคัญเลย เราคงรู้จักขนมโดนัทกลมๆที่มีรูนะครับขณะที่เราเดินทางใช้ชีวิตไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร ให้จับตาดู ที่โดนัท วงกลมอย่าไปมองดูที่รูนะครับให้ดูที่ วงกลมของขนมนั้น หมายความว่าเราจะโฟกัสสิ่งดีๆที่เรามี คือโดนัทอย่าไปโฟกัสความขาดหาย หรือว่าที่รูนั้น แฟนคลับมาอีกแล้วครับอภิศักดิ์เขตขันยินดีต้อนรับครับน้องต้น เราจะต้องโฟกัสใน โดนัท ไม่ใช่โฟกัสไปที่รูตรงกลาง ที่มันขาดไป วันนี้เหมือนกันชีวิตหลายคนมองที่สิ่งที่ขาด ตัวอย่างนี้เคยพูดถึงเรื่องน้ำ แก้วหนึ่ง น้ำมีเท่านี้ น้ำสมมุติมีเท่านี้ แค่ครึ่งขวดจะอิ่มเหรอ แค่นี้จะพอเหรอ แต่บางคนสำหรับผู้ที่กระหายน้ำโอ้โหมีเท่านี้ก็ช่วยชีวิตเราได้มีแค่นี้ก็ไปได้ไกล เรามองส่วนที่ขาดตรงนี้ หรือมองส่วนที่มีตรงนี้ เหมือนกับเรื่องของโดนัทที่เรา วันนี้ท่านมองเห็นอะไร หลายคนมองเห็นส่วนที่ขาดหายไปส่วนที่ไม่มี แต่วันนี้เรากลับมามองส่วนที่เรามีอยู่คืออะไร พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ จะช่วยเรา ให้ชื่นชมยินดีได้ ก็คือการอธิษฐานและสรรเสริญ หลายครั้งเองเราถูกรุมเร้าด้วยความหงุดหงิด ความท้อแท้ ความสิ้นหวัง แต่เราต้องกลับไปหันความคิดของเราเองไปสู่การอธิษฐาน ไปสู่การสรรเสริญพระเจ้ามุ่งโฟกัสไปที่พระเจ้า สำหรับคนหนึ่งที่ชื่อ ชาร์ล อี คราวแมนผู้ประพันธ์หนังสือ Stream in the Desert กล่าวว่า จงโฟกัสสิ่งดีๆที่เรามี อย่างเช่นโดนัท อย่าไปโฟกัสในความขาดหายไปหรือที่รูของมันนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อเราอธิษฐาน เรายกความกังวลใจของเรา ไปถึงพระบิดา เราสรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทำ สำหรับชีวิตของเรา และแน่นอนที่สุดถ้าเราอธิษฐานเราสรรเสริญ เราจะ จมอยู่ในความเครียดได้ไม่นาน เรามีตัวอย่างในพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่อยากจะให้เห็นภาพ คนที่ชื่นชมยินดีได้ คนที่เชียร์ฟูลได้ คนที่เรียกว่ามีหัวใจแห่งการ อธิษฐานและสรรเสริญ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่ออัครทูตเปาโลและศิลาถูกจับถูกเฆี่ยนอย่างหนักและขังไว้ในคุกชั้นในสุด เท้าถูกใส่ขื่อคาไว้ กิจการบทที่สิบหกเราทราบดีถ้าเราจะอ่านทั้งหมด แต่ความชัดเจนอยู่ที่ตรงนี้ครับ เขาไปทำงานพระเจ้าเขาไม่ได้บ่นไม่ได้เขาไม่ได้ไปทำสิ่งไม่ดีอะไรแต่เขาถูกจับเพราะเขาประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ อย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้บ่น เขาไม่ได้ก่นด่าผู้คนเลย แต่สำหรับ เปาโลและศิลาสเองประมาณเที่ยงคืนวันนั้นเปาโลและศิลาสก็อธิษฐาน ร้องเพลงสรรเสริญ พระเจ้า ฝ่ายพวกนักโทษก็ฟังอยู่ ลองคิดดูสิครับคนที่ถูกเฆี่ยนโบยตีถูกขังคุกชั้นในสุด เท้าถูกใส่คือไว้เรียกว่าล็อกโซ่ตรวนไว้เนี่ย เขายังมีใจที่จะอธิษฐานเขายังมีใจที่จะสรรเสริญพระเจ้าเขายังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าได้ เราเราท่านท่านยังจะทำได้ไหมในสถานการณ์แบบนี้ เมื่อเขามีใจอย่างนี้สิ่งที่พระเจ้ากระทำ ต่อมาเกิดแผ่นดินไหวประตูคุกเปิดออก โซ่ตรวนนั้นก็หลุด และมากกว่านั้นผู้คุมที่อยู่ในคุกก็ได้รับความรอด นี่พระคริสตธรรมคัมภีร์ในกิจการบทที่สิบหกได้บันทึกไว้ เพราะฉะนั้นบทเรียนกับเราวันนี้คือชื่นชมยินดีที่แท้จริงไม่ใช่การที่เราไม่ได้มีปัญหาไม่ใช่การที่เรามีพอเพียงทุกอย่าง การชื่นชมยินดีที่แท้จริงคือเลือกที่จะสรรเสริญแม้อยู่ท่ามกลางวิกฤตแม้อยู่ท่ามกลางปัญหาแม้อยู่ในสถานการณ์ต่างๆที่เราไม่พอใจ แต่เราเลือกที่จะชื่นชมยินดีได้ ผมเองก็มีประสบการณ์หลายอย่างหลายช่วงของชีวิต ที่ทางปัญหารอบด้านรอบชีวิต ประเดประดังเข้ามา แต่เลือกที่จะอธิษฐานเลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้าเลือกที่จะชื่นชมยินดีเพราะมีพระเยซูคริสต์อยู่ด้วยเสมอ พี่น้องครับพระคริสตธรรมคัมภีร์หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดบอกว่าจงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงขอบพระคุณในทุกสถานการณ์เพราะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ นี่เป็นสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ นี่เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้นี่เป็นสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติ อย่างตรงกันข้ามกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา ท่านเลือกอะไร บางคนเลือกหาทางอยู่ทางกิน วิถีดื่มกิน ระบาย อะไรก็แล้วแต่แต่วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเรา ชื่นชมยินดีอยู่เสมอ อธิษฐานสรรเสริญพระองค์ พี่น้องครับ ความชื่นชมยินดีเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา แน่นอนที่สุดเป็นทางเลือกไม่ใช่คำสั่ง พระองค์ให้เราเลือกที่จะชื่นชมยินดี และเราสามารถชื่นชมยินดีได้ในทุกสถานการณ์ในพระเยซูคริสต์ ท่านประสบสถานการณ์อะไรอยู่ในเวลานี้ ท่านยินดีออกไหม บางคน เน็ตตัด <laughs> บางคน น้ำไฟโดนตัด ยินดีไม่ออก ประวัติศาสตร์คริสตจักรสอนเราอย่างคำพูดของท่าน ซี เอส Spurgeon ได้กล่าวว่าเพื่อนที่รักเอ๋ยขอให้มั่นใจเถิดว่าพระเจ้าไม่ทรงปิติยินดีที่ได้เห็นใบหน้าอันมืดมนของเราพระเจ้าไม่ได้ชื่นชมยินดีเลยตีหน้าเศร้ากล่าวความเท็จทุกเศร้าเหงาท้อแสดงออกทางใบหน้าพระเจ้าไม่พอใจอย่างนั้นเลยอย่างที่สเปอร์เจียนกล่าว การมีใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม ใบหน้าที่ร่าเริงเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะแสดงให้เห็นว่า พระเจ้าของเราดีเลิศพระเจ้าเปี่ยมด้วยพระคุณอย่างมากมาย และเราสามารถยินดีได้ในพระองค์ไม่ใช่สถานการณ์ พี่น้องครับผมอยากให้เราเลือกที่จะมีความ ร่าเริงยินดีแจ่มใส เลิกมองไปที่รูของโดนัทตรงนั้นเป็นรูแห่งปัญหาเป็นรูแห่งความขาดแคลนเป็นรูแห่งความผิดพลาดแต่วันนี้กลับมามองที่วงกลมของโดนัทคือพระคุณพระเจ้าพระสัญญาของพระองค์ความรักที่ไม่สิ้นสุดและความรอดที่เราได้รับในพระองค์ เห็นปัญหาหรือเห็นโอกาสที่เราเคยพูดบ่อยๆขอให้จำไว้ว่า พระเจ้าทรงแสนดี God is good เราพูดบ่อยๆ all the time all the time God is good และแน่นอนพระเจ้าทรงดำรงพระชนอยู่เป็นนิจ ให้เรายินดีได้ ขอให้เราออกไปใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้ม เพราะคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตคือคนที่เต็มไปด้วยความร่าเริง เต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยพลังแห่งรอยยิ้มบนใบหน้า พี่น้องครับ ผมอยากให้เรา มีใจร่าเริงมีใจยินดี มีใจชื่นชม ในภาษาอังกฤษคำว่า disposition เป็นคำที่มีความหมายหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับมุมมอง เรามีลักษณะนิสัยใจคออย่างไร นะครับ บนพื้นฐานของ ชีวิตเราเนี่ย หลายคนต้องเผชิญต้องพบต้องยืนอยู่บนปัญหา แต่เราไม่เอาปัญหาเหล่านั้นมาให้เราทุกข์เศร้าเหงาท้อและก็แสดงออกเป็นคนแบกโลกแบกรับทุกอย่างไว้ บางคนเรียกร้องความสนใจ เรียกร้อง ให้คนช่วยเหลือ แทนที่จะหันกลับไปหาพระเจ้า วางทุกอย่างไว้กับพระองค์ วันนี้ขอหนุนใจพี่น้อง ให้มีใจร่าเริงแจ่มใสเป็นความรู้สึกที่ดีมองโลกในแง่บวก เบิกบานใจสดใสกระปรี้กระเป๋า A cheerful รอยยิ้ม มีรอยยิ้ม พี่น้องครับ ถ้าอาจารย์เปาโลและศิลาสยังยิ้มได้ หัวเราะได้อธิษฐานได้ร้องเพลงได้ในคุก ชั้นในสุด ท่านและข้าพเจ้าก็ต้องทำได้เหมือนกันเพราะเรามีพระเจ้าผู้เดียวกัน เพราะเรามีพระเจ้าผู้ฟังเสียง และคำอธิษฐานของเราอยู่ ผมขอให้กำลังใจพี่น้อง พระเจ้าอยู่ข้างท่าน พระเจ้าอยู่ข้างผม พระเจ้าอยู่ด้วยเสมอ ไม่ว่าท่านจะแบกรับภาระที่หนัก อึ้งเพียงไรมากมายแค่ไหน ขอให้รู้ว่า พระเยซูคริสต์ อยู่ด้วยกับคุณทุกสถานการณ์ เพียงคุณเรียกร้องหาพระองค์เพียงคุณบอกพระองค์ เพียงคุณรับรู้ว่า พระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าแสนดี พระเจ้าทรงไถ่ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน เราจะมาพบกันอีกในสาระดีๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคน บนพื้นฐานพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งเป็นความจริง ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ ชอบก็ไลค์ ใช่ก็แชร์ ก็ชม นะครับ ให้แก่กันและกันต่อไป See you next พบกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่าน ก้าวผ่านทุกภาระทุกปัญหา อย่างที่มีพระเยซูคริสต์อยู่ด้วย God bless you พระเจ้าอวยพรครับ